กราบสวัสดี FC สุภูสุขคนครับมื้อนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟขนาดทอหนึ่งทอสองทอสามนิ้วนะครับบางส่วนนะครับยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดณสนามซาอุดรนะครับบั้งที่หนึ่งนครพังงูนะครับขนาดทอสอง เจ็ดสิบห้าเบอร์เดียวเดสองร้อยหกสิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สอง หนึ่งล้านเล็กนะครับขนาดทอสองนะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้สามร้อยห้าสิบคะแนนผ่านครับบั้งที่สามเสียหมูบวกเจต้อยนะครับขนาดทอสองนะครับเก้าสิบเอ็ดเบอร์เดียวได้สามร้อยยี่สิบเจ็ดคะแนนผ่านครับบั้งที่สี่นะครับ ทองอำไพนะครับขนาดทอสอง เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้สามร้อยคะแนนผ่านครับบั้งที่ห้า เก้าร้อยห้าสิบนะครับขนาดทอหนึ่งนิ้วเจ็ดสิบ แปดสิบได้สองร้อยสิบเจ็ดคะแนนผ่านครับบั้งที่หกน้อง ยุ้ยนะครับน้องยุ้ยแปดสิบเบอร์เดียวนะครับได้สองร้อยเจ็ดสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่เจ็ดพออกุ้มนะครับขนาดทอสอง เจ็ดสิบหกเบอร์เดียวได้สองร้อยห้าสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่แปดนุ่มรถไถนะครับขนาดทอสอง หกสิบห้า เจ็ดสิบได้สองร้อยแปดสิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่เก้าอัมพวันนะครับเจ็ดสิบเจ็ด แปดสิบสองได้สามร้อยคะแนนผ่านครับบั้งที่สิบเสียบาทนะครับเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบเจ็ดได้สามร้อยคะแนนผ่านครับบั้งที่สิบเอ็ดอน้องค่ายนะครับขนาดทอสอง หกสิบห้า เจ็ดสิบห้าได้ร้อยห้าสิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบสองนะครับสาวน้อยน้องโกนะครับสามสิบห้า สี่สิบได้สามร้อยสี่สิบคะแนนผ่านครับบั้งที่สิบสามนะครับน้องปอนะครับแปดสิบ เก้าสิบขนาดทอสองได้สองร้อยสี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบสี่นครพังงูนะครับเจ็ดสิบสามเบอร์เดียวได้สองร้อยเก้าสิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่สิบห้าต่อจะเลื่อนนะครับขนาดทอสอง แปดสิบหก เก้าสิบหกได้สามร้อยห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่ยี่สิบหกสว่างพิลมนะครับแปดสิบห้า เก้าสิบได้สามร้อยสี่สิบเจ็ดคะแนนผ่านครับบั้งที่สิบเจ็ดเจละไม่นะครับเจ็ดสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยสามสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบแปดเจ้าพ่อตลาดสดนะครับร้อย ขนาดทอสองนะครับเจ็ดสิบแปดเบอร์เดียวได้ร้อยสี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบเก้าสิงเก้าแสนนะครับอ่าสิบ สามสิบนะครับขนาด ทอสามนะครับบังหมื่นนะครับบังไฟหมื่นนั่นเองได้สามร้อยยี่สิบคะแนนเจ้านะครับบั้งที่ยี่สิบเทพซีลินนะครับเจ็ดสิบสามเบอร์เดียวได้สองร้อยแปดสิบสามคะแนนผ่านครับบั้งที่ยี่สิบเอ็ดเสียบบาทนะครับเจ็ดสิบห้า แปดสิบได้สามร้อยสามสิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่ยี่สิบสองน้องเอิร์ธนะครับขนาดทอสอง หกสิบห้า เจ็ดสิบสองได้สามร้อยสิบเจ็ดคะแนนผ่านครับบั้งที่ยี่สิบสามออคิดนะครับขนาดทอสามนะครับยี่สิบ สามสิบได้สามร้อยหกสิบคะแนนผ่านครับบั้งที่ยี่สิบสี่นะครับขวัญใจแม่บ้านนะครับบวกแฮปปี้นะครับขนาดทอสอง ห้าสิบห้า หกสิบได้ร้อยหกสิบสองคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ยี่สิบห้าพออกุ้มนะครับขนาดหนึ่งนิ้วขนาดทอสามนะครับสามร้อยสิบห้าถึงสามร้อยยี่สิบห้าได้สามร้อยสามสิบห้าคะแนนผ่านนะครับโอ้โหชิวเฉียดนะครับบั้งที่ยี่สิบหกปอดื้อนะครับขนาดทอสอง แปดสิบเบอร์เดียวได้สามสิบคะแนนไม่ผ่านน่าจะหางขาดนะครับบั้งที่ยี่สิบเจ็ดน้องปอนะครับ แปดสิบ เก้าสิบนะครับได้ร้อยห้าสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ยี่สิบเจ็ดน้องปอในเอาฮะบั้งที่ยี่สิบแปดนะครับน้อง ปันปันนะครับขนาดท่อสอง สี่สิบเบอร์เดียวได้สองร้อยสี่สิบคะแนนเจ้านะครับเปิดแม่นคักเจ้านะครับ บั้งที่ยี่สิบเก้านะครับน้องของขวัญบวกล้านเล็กนะครับแปดสิบห้าเบอร์เดียวได้สามร้อยสี่สิบเจ็ดคะแนนผ่านครับบั้งที่สามสิบหนุ่มภูเก็ตนะครับเจ็ดสิบสองเบอร์เดียวได้สามร้อยยี่สิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่สามสิบเอ็ดเจอ้อมนะครับแปดสิบ แปดสิบห้าได้สองร้อยเจ็ดสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามสิบสองน้องยุ้ยนะครับเจ็ดสิบหกเบอร์เดียวได้หนึ่งร้อยคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สามสิบสามนะครับบรบือ นครนะครับ อ่ะบรบือนครนะครับขนาดท่อสอง เจ็ดสิบห้า แปดสิบห้าได้สามร้อยสามสิบคะแนนผ่านครับบั้งที่สามสิบสี่นะครับเขยกาฬสินธุ์นะครับแปดสิบห้าเบอร์เดียวได้สามร้อยห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่สามสิบห้านะครับสอลุงเรื่องนะครับบวกเรดานะครับเจ็ดสิบสามเบอร์เดียวได้สองร้อยสี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สามสิบหกนะครับเสียบาทบวกขุนศึกนะครับเจ็ดสิบห้า แปดสิบได้สองร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนเจ้าเกิบนะครับผมอ่ะหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ